ในภาวะ ที่มันไม่ปกติทางธุรกิจเนี่ยสิ่งที่จำเป็นต้องมองภาพ ก็คือความท้าทายเรื่องบริการ ผมอธิบายต่อนะครับว่าจุดตายจุดสลบจุดเจ๊งจุดเจริญเนี่ยในมุมของบริการเนี่ยไม่ใช่คุณภาพของบริการ ไม่ใช่ตัว Product ตัวผลิตภัณฑ์ แต่เป็นจุดที่ลึกซึ้งกว่า มันคือจุดที่สัมผัสที่ลูกค้าเข้าถึงได้ Product หรือบริการที่มีอยู่เนี่ยลูกค้าเข้าใจ ว่าจะส่งมอบผลิตภัณฑ์แบบไหนจะส่งมอบบริการแบบไหนตรงนั้นไม่ใช่ปัญหาใหญ่ที่ต้องเร่งแก้ ตัวที่เป็นตัวปัญหาใหญ่ที่ต้องรับมือ หาระบบดับไฟระบบไปรับมือในจุดที่เป็นจุดสัมผัสกับลูกค้า ภาษาเราเรียกว่าจุด customer touch point คืออะไรครับ คือจุดที่ลูกค้าเข้าถึงองค์กรเราได้ จุดที่ลูกค้าเห็นองค์กรเราได้ จุดที่ลูกค้าสามารถเข้ามาใช้บริการ เขามาดูจะดูด้วย วิธีการใดก็ตามดูด้วยแพลตฟอร์มดิจิทัลดูด้วยการเข้าถึงเว็บไซต์อินเทอร์เน็ต หรือจะสัมผัสมาพบปะ เข้ามาเยี่ยมมาชม ไอ้จุดที่เขาเข้าถึงเนี่ยมันเป็นจุดที่สำคัญที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ เพราะมันจะกระทบกับบริการโดยความหมาย นะครับในเชิงของการรับรู้ ที่ดีก็เป็นผลเชิงบวก ยังไม่ให้บริการแต่การรับรู้ที่ไม่ดีก็เป็นปัญหาเชิงลบ อันนี้แหละครับคือความท้าทายจากอารมณ์ความรู้สึก คุณไม่สามารถที่จะไปจัดการจุดนี้ได้หมด นะครับ จุด touch point หรือจุดที่ลูกค้าสัมผัสกับธุรกิจเนี่ย ผมแยกเป็น หลากหลายนะอย่างที่เรียนไปตอนต้น แต่ยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายเนี่ยครับผมยกตัวอย่างเช่นร้านอาหารซึ่งยังเนื่องจากมันเป็น ธุรกิจแบบพื้นๆที่เข้าใจได้จุดสัมผัสคืออะไรครับ ตั้งแต่ลูกค้าเข้ามาในการเข้าถึงบริการ โทรมาไม่มีใครรับสายจะบุ๊กโต๊ะจองโต๊ะไม่มีใครรับสาย เข้าไปบุ๊กในเว็บเพราะท่านบอกผมว่าสามารถจองในเว็บได้ ก็ ลงทะเบียนไม่ได้ มาที่ร้าน จุดทัชพอยท์ที่เกิดขึ้นที่ร้านคืออะไรครับ คนโบกรถรปภ.ถามว่าคนโบกรถรปภ.ท่าทีของคนโบกรถหรือรปภ.มันเป็นจุดสำคัญที่กระทบกับอารมณ์ความรู้สึกที่จะเกิดขึ้นจากการทำมีสุนทรียภาพในการรับประทานอาหาร เจอยาม บุคลิกให้โทษ นะครับบุคลิกให้โทษในภาษา นักเลง บ้านผมก็เรียกกวนตีนน่ะ ก็ทำให้เสียอรรถรสในการเข้าไปนั่งซึ่งการทานอาหารมันควรจะสุนทรียภาพอันนี้ก็จุดสัมผัส จุด touch point มันเป็นมีทั้งประเด็นกิจกรรมและบรรยากาศถ้ามันมืดถ้าน้ำมันท่วมขัง หรือกินในร้านอยู่ดีๆเวลาฝนตกมาแล้วเดินเข้าไปที่รถไม่ได้ มันเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีเพราะท่านทำบริการเนี่ยท่านต้องมองเรื่องนี้ให้ขาด เราเคยคุยกันสมัยก่อนว่าทำไมโรงแรมโอเรียนเต็ลมันถึงสุดยอดเพราะอะไรครับพนักงานจำชื่อแขกเข้ามาพักได้แม้ว่าจะไม่ได้มาพักห้าปีแต่มาถึงปั๊บไปรับที่สนามบินเรียกชื่อถูกมิสเตอร์เดวิดไม่เจอกันนานเลยขอบคุณครับที่มาใช้บริการเรา แสดงว่ารับจุด touch point มันมีทั่วไป ที่เราไม่เซียนพอเราไม่มีเวลาคิด มันเลยเป็นปัญหามุ่งเน้นทำอาหารให้อร่อยมันเอาไม่อยู่ฮะ ความอร่อยมันเป็นเรื่องเป็นความคาดหวังขั้นพื้นฐานถ้าเป็นธุรกิจร้านอาหารมันต่ำกว่าไม่อร่อยไม่ได้ที่เหลือเป็นเรื่องบริการความประทับใจอยู่ได้จากการซื้อซ้ำและบอกต่อ จุด touch point บางเรื่องนะครับเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่าและเป็นจุดที่สำคัญเช่น มันเป็นความเสี่ยงแวดล้อม ลงลึกไปแม้กระทั่งว่าผู้บริหารเนี่ย อิทธิอัธยาศัยของผู้บริหารในธุรกิจบริการเนี่ยมันต้องเป็นบทอัธยาศัยที่ดีถ้าจะให้ผู้บริหารเข้ามาเป็นจุด touch point นะครับ ถ้าไม่งั้นก็ ให้มันเป็นระบบที่แท้จริง แต่ถ้ามาแล้วเสริม ภาพเชิงบวกโอเคถ้าเสริมภาพเชิงบวกไม่ได้ก็จำกัดเพราะนั้นแสดงว่าอะไรครับต้องเข้าใจมากกว่าเงื่อนไขของ ธุรกิจกระบวนการปกติ การบริการที่มากไป overserve วัดสวัสดีก้มโค้งจนแทบจะกราบเนี่ยมันเป็นปัญหาของลูกค้า ไม่ใช่ลูกค้าไม่ได้มองเป็นบริการมันเป็นภาระยกมือแปดครั้งในหนึ่งในหนึ่งชั่วโมงไหว้แปดครั้งเนี่ยไม่ใช่ประโยชน์อะไรเลยเพราะฉะนั้นจุด touch point จะมีจุดที่ให้การพิจารณาและมีความพอดีในการดีไซน์ออกแบบบริการที่พอดีพอดี ให้ไหว้แบบไหนไหว้กี่ครั้งแล้วพูดแบบไหนเป็นการ design service ตรงนี้ต่างหากที่เราไม่ค่อยมาดีมามองว่าการบริการ มันเป็นกลยุทธ์ในการฟื้นฟูธุรกิจ ที่มีคนเป็นองค์ประกอบ คนที่ บุคลิกท่าทางไม่น่ามาอยู่ในส่วนบริการท่านก็เอาไปอยู่ที่อื่น ท่านก็ต้องคัดคนที่มันเหมาะกับการบริการ มาอยู่ในจุดสำคัญอย่าลืมว่าแขกที่มาใช้บริการเราเนี่ย มันมีทั้งคนเก่งคนรู้เรื่องไม่รู้เรื่องแต่ว่าเราเซตบริการที่เหมาะสม ลูกค้าอยู่ในที่มืดเราต่างหากที่อยู่ในที่สว่างมันการออกแบบธุรกิจที่ รับมือแล้วเติบโตเนี่ย มันมีความหมาย นะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้เป็น process ที่มีสเปค ที่มีวัตถุประสงค์ชัดเจนว่าเราจะทำอะไรแค่ไหน แล้วก็ไปกำหนดความคาดหวัง คุณไม่มีทางที่จะบริการลูกค้าโดยไม่มีที่สิ้นสุด ประทับใจไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีอยู่จริง ความประทับใจเนี่ยของวันนี้พรุ่งนี้มาใหม่ ความประทับใจวันนี้จะกลายเป็นความคาดหวังขั้นพื้นฐาน แล้วคุณจะบริการแบบแบบนี้ไม่ได้ คุณต้องไปกับวิธีง่ายที่สุดในการจัดการเรื่องบริการก็คือการไปกำหนดความคาดหวัง ซึ่งมันก็คือ process คือสเปคของการให้บริการนะครับ ความยากที่จะคุยตรงนี้ก็คือว่าทำอย่างไร ที่จะทำให้การบริการมันท้าทายเนี่ยมันพอดีรับมือนะครับบูรณาการหรือ integrate เทคโนโลยี integrate กระบวนการเข้าไปสู่ความรู้สึกที่ดีของลูกค้าอันนี้เป็นความท้าทาย ความท้าทายจริงๆของธุรกิจนะฮะพูดมาตอนต้นว่าเป็นเรื่องของคน เป็นเรื่องของเทคโนโลยี เป็นเรื่องของกระบวนการ เป็นเรื่องของคุณภาพ เป็นเรื่องของมาตรฐานนะครับ ตรงนั้นมันเป็นกระบวนการปกติที่เราต้องธุรกิจต้องทำแต่ถ้าลงให้ลึกแล้วท้าทายยิ่งกว่าเพื่อรับมืออย่างไร้ขีดจำกัดเนี่ยจำเป็นต้องเข้าใจในจุดที่เป็นจุดสำคัญที่จะส่งผลกระทบต่อความเจริญส่งผลกระทบต่อปัญหา จุดตายจุดสลบจุดเจ๊งจุดเจริญเนี่ยนะภาษาชาวบ้านเราคุยกันแบบนี้ได้ แต่ภาษาวิชาการก็คือเราจุดที่ customer touch point จุดที่ลูกค้าสัมผัสและเข้าถึงองค์กร มันไม่ได้จุดที่เข้าถึงแบบเทคโนโลยีเข้าถึงทางเว็บไซต์ จุดที่ลูกค้าเห็น แม้กระทั่งคุณไปออกทีวี คุณไปออกในเว็บไซต์ คุณไปจัดทำ Facebook แล้วลูกค้าเห็น มันถือว่าเป็นจุด touch point มันมีผลกระทบกับความคาดหวัง กับอารมณ์ความรู้สึกของลูกค้า ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของบริการ ซึ่งบริการตรงนั้นอาจจะไม่ได้เก็บสตังค์นะฮะไม่ได้เก็บเงินนะฮะแต่การที่คุณนำเสนอแบบนั้นในเชิงประชาสัมพันธ์เนี่ยมันคือรูปแบบหนึ่งที่จะไปสัมผัสความรู้สึกที่จะเอาหรือไม่เอา ซื้อหรือไม่ซื้อ มันก็คือจุด touch point นักการตลาดจะต้องอ่านให้ขาดเข้าใจให้ขาดนะครับว่าในการสร้างธุรกิจเนี่ยสร้างแต่ผลิตภัณฑ์ไม่ได้ต้องสร้างระบบธุรกิจที่มีกลยุทธ์ของการบริการเป็นกลยุทธ์ต้องดีไซน์เราพูดถึง Service Design การออกแบบธุรกิจ ออกแบบบริการที่เหมาะสมสำหรับคนแต่ละกลุ่มนะครับไม่เหมือนกันนะความทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยเป้าหมายคือไล่ล่าจิตใจมนุษย์เป็นศาสตร์ลึกลับของมนุษย์คือศาสตร์การตลาด นะครับชอบกับชอบกว่า นะครับมาซ้ำบอกต่อธุรกิจอยู่ได้จากการมาซื้อซ้ำและบอกต่อ ธุรกิจในเจ๊งได้จากการด่าซ้ำ แล้วแชร์ต่อ มันเกิดจากจุดไหนครับก็จุดทัชพอยท์ที่ผมว่ามาสักครู่ นะฮะเพราะนั้นตรงนี้จำเป็นต้องระวังจำเป็นต้อง เข้าไปจัดการและความเข้าใจในเชิงของความเสี่ยงผมมีในบทเรียนถัดไปนะพูดถึงการรับมือจัดการกับสภาวะวิกฤตในเชิงจัดการความเสี่ยงและผลกระทบที่เป็นอีกบทหนึ่ง ตรงไปตรงมาชัดๆเต็มๆนะแต่ตรงนี้คุยถึงบริการเพราะบริการเป็นส่วนหนึ่งของความเสี่ยง เพราะฉะนั้นการที่เราเอาความสะดวกจาก เทคโนโลยีมาเนี่ย ต้องให้ดูให้ดี นะครับมันเป็นไปเพื่อความสะดวกวิธีการง่ายที่สุดคือจัดการบริการในเชิงประสบการณ์ ลูกค้าแต่ละกลุ่มไม่เหมือนกันไม่เท่ากันพื้นฐานไม่เท่ากัน คอนเซปต์ง่ายๆแนวคิดในการออกแบบบริการง่ายๆคืออย่าให้ลูกค้าลำบาก การจะมาซ้ำแล้วบอกต่อซื้อซ้ำบอกต่อเป็นแหล่งความเจริญเนี่ยมันจำเป็นต้องให้บริการนั้นมีประสบการณ์ที่ดีที่ลึกซึ้ง แสดงว่าต้องออกแบบธุรกิจ ออกแบบจุดสัมผัสเชิงประสบการณ์ นะครับ เพราะนั้น เมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้วนะครับ การดีไซน์ธุรกิจ มันดีไซน์ process ไม่พอ มันการดีไซน์บริการเชิงประสบการณ์ พอดีไซน์เชิงประสบการณ์เป็นการตระเตรียมที่ผมใช้คำว่าเป็นการตระเตรียมที่เพียงพอ ในระดับที่ไว้วางใจได้ว่า ธุรกิจเราจะโอเค ซื้อซ้ำ มาต่อจ่ายเงินต่อ นะครับแล้วก็มีระบบที่จะทำให้ ตอบสนองต่อความ บกพร่องของบริการหรือผลิตภัณฑ์ให้ลูกค้าเข้าใจแล้วก็จัดการ ลูกค้ายอมรับได้ อภัยให้ได้ถ้าเรายอมรับแล้วแก้ไข นะครับเพราะฉะนั้นความท้าทายมันคือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับคน นะครับ เพราะฉะนั้น บางทีมันก็จะมีประเด็นปัญหา นะครับจะต้องเอาคนที่มีความรู้ ที่พอดีพอดีเพียงพอสำหรับที่จะรับมือ จัดการ ในหน้างานเนื้องานของที่ตัวเองรับผิดชอบ นะครับผมอธิบายว่าบางทีความยากคือพนักงานเราไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้ นะผมต้องอธิบายว่าความรู้เนี่ยมันมีอยู่สี่แบบ นะครับแบบแรกคือรู้ว่าตัวเองรู้อันนี้เป็นเรื่องปกติ แบบที่สองรู้ว่าตัวเองไม่รู้ การรู้ว่าตัวเองไม่รู้น่ะถือว่าเป็นความรู้อย่างหนึ่ง นะครับแบบที่สามไม่รู้ว่าตัวเองรู้ ไอ้คำว่าไม่รู้ว่าตัวเองรู้เนี่ย จริงๆไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับมีปัญหาก็แก้ได้ นะครับแต่ไม่รู้สึกว่าตัวเองรู้แต่ว่าจัดการได้ สิ่งที่สำคัญที่สุด ก็คือไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้อันนี้นะครับในธุรกิจ โดยเฉพาะอยู่ในจุดสำคัญที่สัมผัสกับลูกค้าจำเป็นต้องมี นะครับจำเป็นต้องจัดการให้เรียบร้อยนะครับ นะครับเห็นไหมครับว่าการต่อสู้ ทางธุรกิจเนี่ย มันก็ไม่พ้นกับศาสตร์ลึกลับของมนุษย์ศาสตร์การตลาด ศาสตร์ที่ลึกซึ้งมาด้วยการไล่ล่าจิตใจมนุษย์ ชอบกับชอบกว่า เกลียดน้อยกว่ากับเกลียดมากกว่าเกลียดน้อยกว่ามันคือโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเข้าใจตรงนี้คุณเอาไปประยุกต์ใช้ได้ทั้งระบบของธุรกิจ นี่แหละครับที่ผมบอกว่าธุรกิจ ในโลกนี้มีเพียงธุรกิจเดียว คือธุรกิจบริการ การบริการทั้งนั้นโลกนี้คือบริการ บริการความสะดวกบริการความไว้วางใจบริการความมั่นใจมันมีมิติลงไปลึกซึ้งขึ้นมา แก้วิกฤตถึงไม่ต้องไปแก้ที่ไหนแก้ที่คน คนของเราคนของเขา เทคโนโลยีเราเทคโนโลยีเขา อะไรที่ไม่มั่นใจ ก็ไปกำหนดความคาดหวังเข้าไว้ อย่าให้ลูกค้าคาดหวังแบบเตลิดเปิดเปิงเข้าไปอย่างไร้ขีดจำกัด การบริการแบบตัวปลายเปิดไม่ใช่สิ่งที่ดีสำหรับธุรกิจ ถ้าส่งมอบไม่ได้จำกัดความคาดหวัง ว่าท่านจะได้รับอาหารภายในสิบห้านาที ไม่เกินสิบห้านาทีอาหารชุดนี้ทำใหม่สดทุกวันเพราะนั้นรอผมนิดหนึ่ง อย่างนี้ได้ นะครับลูกค้ารู้ว่ายังไม่ถึง แต่ถ้าคุณบอกว่ามาเร็วแล้วสิบห้านาทีเป็นการช้านาน นะครับเพราะนั้นความท้าทายจริงๆไม่ใช่ท้าทายที่ไหน เป็นการท้าทาย จากความเข้าใจที่มากขึ้น ของผู้ประกอบการ ธุรกิจ ที่เข้าใจความเชื่อมโยง กับเรื่องอื่นที่ลึกซึ้ง แยบยลกว่าเพราะการเข้าใจที่ลึกซึ้งที่ละเอียด มันเป็นเกราะป้องกันตัว ที่ทำให้ รับมือได้ในทุกสภาวะแล้วต้องออกแบบธุรกิจกระบวนการทางธุรกิจ ให้มีความยืดหยุ่นต่อความอินุงตุงนัง นะครับคือการดีไซน์โลกนี้ไม่ดีไซน์ท่านก็รับมือ ถ้าดีไซน์ดีรับมือเบาแรงก็อยู่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ผมมี session อื่นที่เกี่ยวข้องกับ การรับมือกับสภาวะวิกฤต นะครับ ก็เป็นอีกตอนหนึ่งนะฮะ ขอบคุณครับ